สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับมาลิกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมาลิจะพาทุกคนนะคะมารีวิวนะคะ Ford Ranger XLT นะคะ ตัวด้านหลังของมาลินะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะคะ เป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ ราคาตัวรถนะคะอยู่ที่ 900,000 กับอีก 2,000 บาทนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาอยู่ที่ 857,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่งอะไรบ้างนะคะสำหรับ XLT นะคะตัวนี้นะคะ นี่นะคะด้านหน้านะคะตัวนี้นะคะใส่เป็นกระจังหน้าแรปเตอร์นะคะ เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าแรปเตอร์สีดำด้านนะคะตัวนี้ แล้วก็มาพร้อมกับ ตัวอักษรฟอร์ดด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวอักษรฟอร์ดใหญ่นะคะ นี่ข้างในนะคะก็จะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับตัวสีรถเนาะเป็นตัวสีรถเป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ด้านบนตรงนี้ก็ใส่เป็นไฟ LED ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เพิ่มเข้าไปนะคะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้มาริใส่เป็นสกู๊ปทรงเตี้ยให้กับลูกค้า เป็นสี two-tone นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัดกับตัวสีรถนะคะ เพื่อให้รถดูเท่ขึ้นมานะคะ ตัวนี้จะคุมโทนนะคะ เป็นสีขาวดำนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ใส่เป็นที่ครอบไฟหน้าให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ขอตรงด้านล่างนิดนึงค่ะกันชนด้านล่างนะคะ มาริใส่เป็น กันชนสีดำด้านนะคะ ตัวนี้ทำสีนะคะให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีดำด้านเพื่อคุมโทนกับตัวรถเนาะแล้วก็ด้านล่างลงมาก็จะเป็นไฟตัดหมอกตัวนี้ก็จะมีมาในตัว XLT อยู่แล้วนะคะสำหรับไฟตัดหมอกตัวนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างตรงนี้นะคะมาริใส่ซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบปักหมุดให้กับลูกค้านะคะตัวนี้เป็นหมุดแบบ ไม่ได้ปักเข้ากับตัวรถเนาะเป็นหมุดหลอกเนาะตัวนี้ แล้วก็ แม็กและยางนะคะ ตัวนี้เป็นยางของแฮนกุ๊กนะคะ เป็นแม็กลายดอกไม้นะคะ เป็นขอบ 16 นะคะ ตัวนี้ ใส่ที่ครอบแก้มเข้าไปด้วยนะคะ เดิมๆของเจ้า XLT จะเป็นสีโครเมียมนะคะ เราเปลี่ยนเป็นสีดำด้านให้กับลูกค้านะคะ เพื่อให้เข้ากับตัวรถเนาะแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ 2.2 เกียร์ 6 สปีดนะคะ ตัวนี้นะคะ จะมีสัญลักษณ์บอกตรงนี้นะ แล้วก็ด้านข้างสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้สติกเกอร์ลูกค้าสามารถเลือกลายสติกเกอร์ได้เองนะคะ หรือว่าจะ ให้ทางเราส่งแบบให้ลูกค้าดูก็ได้นะคะ ตัวนี้เรามีสติกเกอร์ให้เลือกกว่า100กว่าลายเลยเนาะ แล้วก็ มาริใส่เป็นเบ้ารองมือจับให้กับลูกค้าด้วยนะคะกันรอยขีดข่วนนะคะครอบมือจับก็ใส่ให้กับลูกค้านะคะอันนี้ต้องป้องกันรอยขีดข่วนรอยเล็บต่างๆนะคะแล้วก็ด้านบนนะคะตัวนี้ใส่เป็นคิ้วกันสาดนะคะของแท้จากฟอร์ดนะคะ แล้วก็ด้านบนอีกทีนึงก็เป็นราวหลังคานะคะที่ตกแต่งเพิ่มมานะคะเดิมๆ XLT จะไม่มีนะคะราวหลังคาตรงนี้นะคะ นี่นะคะแล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะใส่เป็นที่ครอบฝาถังน้ำมันให้กับลูกค้าด้วยนะคะ นี่นะคะด้านหลังข้างบนนะคะตรงนี้มีไฟเบรกดวงที่3ให้กับลูกค้าด้วยนะคะแล้วก็กระบะเรานะคะเป็นกระบะตอนลึกนะคะสามารถบรรทุกของได้ถึง 1.3 ตันเลยนะคะตัวนี้บรรทุกของได้เยอะจริงๆนะคะตัวนี้ แชสซีของเราเป็นแชสซีชิ้นเดียวนะคะสามารถบรรทุกของได้เยอะเนาะแล้วก็ด้านหลังก็ใส่ไปที่ข้อไฟท้ายให้กับลูกค้านะคะตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์ 4 จุดนะคะพร้อมกันชนด้านหลังนะคะยังใส่ให้เหมือนเดิมนะคะเป็นตัวเดิมๆของเจ้า XLT เนาะมาพร้อมไฟส่องป้ายทะเบียนด้านข้างด้วยนะคะ แล้วก็ที่จับแบบปลายดาบนะคะเบ้ารองมือจับแบบปลายดาบเนาะตั้งหลังข้างหลังแล้วก็เพิ่มเติมมาอีกนิดนึงค่ะข้างหลังตรงนี้นะคะมาริเปลี่ยนเป็น ไฟท้ายไม่ใช่สิเป็นกล้องมองหลังนะคะติดกล้องมองหลังเพิ่มให้กับลูกค้านะคะ ทำให้เหมือน Wildtrak เลยตัวนี้นะคะ เป็นกล้องมองหลังที่ซิงค์ไปกับหน้าจอด้านหน้ารถนะคะเดี๋ยวมาริลองไปถอยให้ดูเนาะในรถตัวนี้นะคะ แบบของ Wildtrak เลยเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ สำหรับภายในเจ้า XLT นะคะตัวนี้นะคะตัวนี้จะเป็นเบาะหนังอยู่แล้วนะคะนี่นะคะเดินด้ายด้วยสีเทาเนาะเป็นเบาะหนังแบบพรีเมียมนะคะแล้วก็พวงมาลัยไฟฟ้านะคะตัวนี้เป็นพวงมาลัยที่เป็นฟอร์ดเจ้าเดียวนะคะที่ทำเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะให้ความรู้สึกเบาสบายนะคะเวลาขับขี่นะคะแล้วก็มีลูกเล่นนะคะบนพวงมาลัยแบบครบครันเลยนะคะสามารถรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงเล่นเพลงได้นะคะเราสามารถกดบนปุ่มนี้ได้เลยเนาะแล้วก็ตรงนี้เป็นหน้าจอนะคะขนาด 8 นิ้วนะคะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะคะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าตรงนี้เป็นปรับแอร์ปรับอุณหภูมิภายในรถได้เลยนะคะมีที่ต่อ USB มีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ให้นะคะตรงนี้นะคะแล้วก็มีกล่องเก็บของให้ตรงกลางนะคะเดี๋ยวมาริลองเปิดกล้องมองหลังให้ดูเนาะของ XLT สักครู่นะ นี่นะคะ กล้องมองหลังของเรานะคะ ที่มาริติดเพิ่มไปให้กับลูกค้านะคะ จะเหมือนเจ้าตัว Wildtrak เลย แต่ตัวนี้เป็น XLT เนาะโอเค เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันด้านหน้าเลยนะคะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะออกรถนะ XLT นะคะ แต่งแบบนี้นะคะ โปรโมชั่นมาริมีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ ทักมาสอบถามโปรโมชั่นได้นะคะ หรือจะแต่งแบบนี้หรืออยากจะแต่งตามใจที่ลูกค้าอยากจะแต่งก็ได้นะคะ สามารถทักมาคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวมาริจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปนี้นะคะ ก่อนจากไปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ